สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับน้องจะมาจัดโปร แปดจุดแปด ใช่แล้วครับฟังไม่ผิด แปดจุดแปด นะครับนะถึงอาจจะช้าไปหน่อยนึงแต่ว่ามาช้าแต่มาชัวร์ <laughs> เพราะว่าอะไรให้คนอื่นเขาขายไปก่อนนะครับนะให้โอ้ยเดี๋ยวไปพาดพิงเดี๋ยวไปอะไรอีกนะครับนะน้องมาช้าแต่มาชัวร์นะครับนะสำหรับโปร แปดจุดแปด นะครับมาช้าหน่อยนึงแต่ผมเตรียมไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ คือไม้วันเนี้ย ไม้วันนี้เป็นไม้ที่แบบว่า คือต้องเป็นคนที่แบบว่า ต้องบอกว่ามีสตังค์หน่อยนึงถึงจะซื้อได้นะพี่นะต้องมีสตังค์หน่อยนึงถึงจะซื้อได้ นะครับนะ คนที่มีสตังค์น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เชิญออกไปก่อน นะ <laughs> ครับนะ พี่เชิญออกไปก่อนคนที่มีสตังค์น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่ๆเชิญออกไปก่อน เอาไว้สำหรับคนที่มีสตังค์ไว้ก่อนนะครับนะวันนี้โปร แปดจุดแปด ลดฟ้าผ่า ขายเหมือนแจกแจกเหมือนขายขายเหมือนแจกพี่ๆลองพิจารณาดูก่อนว่ามันแจกหรือมันขายมันขายหรือมันแจกมันบ้าหรือมันไม่บ้ามันยังไงนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้โปร แปดจุดแปด เนี่ย ราคา หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นะครับนะ ผมจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทแบบเหมาเหมานะครับนะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูว่าไม้เนี่ยห้าต้น หนึ่งร้อยบาท ห้าต้นเลยนะครับ ห้าต้นนะหนึ่งร้อยบาท เป็นอย่างไรนะครับนะผมพาพี่ๆมาดู เชิญพี่ๆรับชมได้ ตามสะดวกเลยนะครับพี่ๆนะก็อย่างนี้ สายพันธุ์นะครับมันจะเป็น ผมอ่ะจะเอารวมๆคะกันไปนะครับนะผมจะเอารวมๆคะกันไปนะครับนะแต่โดย โดยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งชุดเนี่ย นะครับนะเห็นไหมฮะ หนึ่งชุดแบบเนี้ย หนึ่งชุดจะประกอบด้วยห้าต้น นะครับนะหนึ่งชุดจะประกอบด้วยห้าต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าต้นนี้มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทแต่คราวนี้นะครับนะค่าจัดส่ง นะครับนะผมจะบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่นะค่าจัดส่งผมจะบวกเพิ่มห้าสิบบาท หมายความว่า ต้นไม้หนึ่งชุดเนี่ยห้าต้นหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค่าส่งผมจะบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาท ถ้าผมไม่บวกเพิ่มห้าสิบบาท ถ้าผมไม่บวกเพิ่มห้าสิบบาทแบบนี้แถวบ้านเรียกเจ๊งบงนะครับเจ๊งบงนะครับพี่ถ้าขายแบบนี้เจ๊งบงแบบนี้ก็แทบจะเจ๊งอยู่แล้วแต่ว่า นี่แหละฮะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะครับนะไม่ยอมไม่ยอมนะครับนะ หนึ่งชุดห้าต้น หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทพี่เอาหนึ่งชุดพี่จะต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาทกับอีกห้าสิบบาทรวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าพี่เอาสองชุดพี่จะจ่ายสองร้อยบาทแล้วก็ค่าจะส่งห้าสิบบาท พี่เอาสิบชุดพี่จะจ่าย หนึ่งพัน บาทกับอีกห้าสิบบาท นะครับนะ สำหรับไม้ไซส์เนี่ยส่วนสายพันธุ์เนี่ย น้องขออนุญาตเรียนตามตรงว่ามันเป็น คือมันรวมกัน มันเป็นไม้ไซส์เล็ก ถามว่า แยกได้ไหมน้องบอกตามตรงว่ามันแยกยากทำไมถึงแยกยากเพราะอะอย่างนี้มันพอออกดูออกนี่อ่ะนี่ แบบนี้เป็นอารา แบบนี้เป็นโซโค มันพอแยกออกทำไมมันแยกออกเพราะว่าฟอร์มมันต่างกันอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นโซโคมันพอแยกออกแต่คราวเนี้ย น้องขออนุญาตจัดชุดแบบนี้ให้พี่ๆไปเลย นะครับนะจัดชุดให้ไปเลยเพราะว่าโอ้โหถ้า มันแยกมันลำบากนะพี่นะมันลำบากต้อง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 เรียนตามตรงนะครับนะ คราวนี้ ไม้เนี่ย ใหญ่หรือเล็กแค่ไหนพี่ๆลองดูอ่ะ นี่เป็นกระป๋องเบอร์ดี้นะครับนะนี่เป็นกระป๋องเบอร์ดี้น้องจะลองเทียบให้ดูนะครับนะไม้มันจะประมาณนี้นะพี่นะไม้มันจะประมาณนี้นะครับนะเทียบขนาดอ่ะนี่เห็นไหมฮะ มันจะมีอ่ะใหญ่กว่าเล็กกว่าต่างกันก็คือหน่อยนึง นะครับนะนี่เห็นไหมฮะนี่อ่ะน้องเทียบให้ดูนะครับนะ นะน้องเทียบให้ดูนะครับนะ นี่น้องเทียบให้ดู นะครับนะมันก็จะมีเล็กหน่อยใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องอ่าปกติของไม้นะครับนะคราวนี้ ไม้ไสเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วโดยเฉลี่ยประมาณสัก อ่าหก เจ็ดแปดเดือนนะครับนะประมาณสักเจ็ดแปดเดือนสำหรับอายุไม้นะครับเจ็ดแปดเดือนคราวนี้ น้องสามารถแบ่งพี่ได้ประมาณสักห้าสิบชุด นะครับห้าสิบชุดคือต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย น้องนับคร่าวๆมันเกินสามร้อยต้นแน่นอนนะครับนะนี่ ถาดหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยต้นนะครับเนี่ยถาดนี้ประมาณหนึ่งร้อยต้น นะครับนะก็ประมาณสองร้อยก็โดยเฉลี่ยประมาณสักสามร้อยต้นแต่คราวนี้สามร้อยต้นเนี่ยต้นไหนที่มันไม่ดีต้นไหนที่มันกิ่งเขาเรียกว่ากิ่งคุดกิ่งอะไรน้องก็จะ คัดออกนะครับนะน้องก็จะคัดออกน้องก็เลยตีเป็นสามารถแบ่งอ่าพี่ๆได้สักอ่าห้าห้าสิบชุดห้าสิบชุดเนี่ยมันก็จะเท่ากับสักสองร้อยห้าสิบต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ถ้าพี่ๆสนใจ พี่ๆแอดไลน์น้องมาได้เลยลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับนะลูกค้าที่เข้ามาใหม่ ไอ ดี ไลน์น้องจะปักอยู่อ่าตรงตรงชื่อคลิปนะครับแล้วก็คำอธิบายนะครับนะ ไอ ดี ไลน์น้องก็สามารถแอดมาคุยกันได้นะครับนะก็ หลังจากห้าสิบชุดเนี่ย หมดแล้วนะครับพี่ ไม้เนี่ยมันถูกมาก ถือว่าถูกมากๆมัน ยังไม่มีคนขายแล้วกันห้าต้นร้อยนะครับนะยังไม่มีคนขายผมยังไม่เจอแต่ผมแต่ผมขายผมขายเพราะผมไม่ได้ช็อต ไม่ได้ช็อตต้องเรียนตามตรงแต่ขายขายตามหน้าที่อยากให้พี่ๆเอาไปทำอะไรไม้แบบเนี้ย มันเป็นไม้เขาเรียกว่า ไม้ ไม้เขาเรียกว่าไม้ไม้อาจารย์นะฮะไม้อาจารย์คือไม้อะไรไม้ที่เราเอาไปฝึกเอาไปฝึกทำอะไรเอาไปฝึกแต่งรากเอาไปฝึกทำรากตะขาบเอาไปฝึกแต่งกิ่งคือถ้าแบบเนี้ยมันไม่เสียดายถูกไหมฮะเพราะเพราะมันมันตกต้นละยี่สิบบาท นะครับนะมันตกต้นละยี่สิบบาทพี่เอาไปตัดรากตะขาบ คือแต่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 น้องต้องบอกตามตรง คือต้นไม้เนี่ยมันไม่เน่าหรอกแต่เพียงแต่ว่าวิธีการที่พี่จะเอาไปแต่งหรือทำรากตะขาบเนี่ย ในกระบวนการทำอ่ะมันอาจจะมีเน่ามีเสียมีอะไรบ้างนะครับจึงเป็นเหตุผลให้ไอ้รากตะขาบเนี่ยมันมีราคาสูงกว่าปกติ แต่ยังไงก็ช่างพี่ลองคิดดูถ้าสมมุติว่าห้าต้นพี่เอาไปทำรากตะขาบนะถ้ามาติดสัก เอาต้นเดียว ถ้ามาติดสักต้นเดียวเนี่ย พี่คุ้มแล้วเพราะอะไรเพราะพี่จ่ายพี่จ่ายผมแค่หนึ่งร้อยบาทเองถูกไหมฮะพี่จ่ายผมแค่หนึ่งร้อยบาทเองถ้าถ้าถ้าทำรากตะขาบถ้ารอดต้นเดียวนี่ก็คือโอ้โหคุ้มแล้วนอกนั้นก็คือกำไรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารากตะขาบอย่างที่ผมอย่างที่ที่ที่ผมขายนะผมก็จะเริ่มต้นอย่างน้อยๆก็จะสองร้อยบาทขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ถามว่าชุดเนี่ย ถ้าไม่ได้ขายผมจะทำอย่างไรผมก็จะไปตัดตะขาบนั่นแหละฮะแต่เพียงแต่ว่ามันเยอะ นะครับนะมันเยอะพอมันเยอะปุ๊บ มันมันปลูกไม่ไหว นะครับพี่นะน้องน้องต้องเรียนตามตรงมันปลูกไม่ไหวเพราะมันปลูกไม่ไหวผมก็จะต้องทำการอ่าแบ่งขายบ้างก็ก็ปลูกได้เท่าที่ปลูกส่วนหนึ่งก็แบ่งขายเพื่ออ่าเลี้ยงชีพเพื่อใช้จ่ายอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแต่ไม้เนี่ย มันเหมาะมันเหมาะที่พี่ๆจะเอาลองไปฝึกทำ ใครชอบอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ใครอยากชอบแต่งเอารากไปแต่งที่เป็นรากธรรมชาติพี่ก็เอาไปฝึกหัดแต่งนะครับนะใครอยากเอาไปทำตะขาบพี่ก็ลองเอาไปตัดทำรากตะขาบดูใครอยากเอาไปแต่งกิ่งพี่ลองเอาไปแต่งดูนะครับนะ เพราะมันอย่างที่บอกครับมันมัน มัน มันร้อยหนึ่งอะฮะนะมันร้อยหนึ่งคือมันถูกมากแล้วมันก็รู้สึกไม่เอ่อ ถ้าเป็นผมนะผมไม่เสียดายนะพี่นะถ้าถ้าร้อยหนึ่งแล้วมันได้แลกกับ แลกกับอ่า ประสบการณ์ที่เราทำอะนะครับนะมันถือว่าจ่ายถูกมากอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็ผมมั่นใจว่า แบบเนี้ยยังไม่มีคนขายเพราะมันถูกมากนะครับนะเพราะมันถูกมากนะครับใครสนใจก็ ไอ ดี ไลน์น้องปักหมุดไว้นะครับวันนี้ ผมกลัวดำ ผมตากแดดนานผมกลัวดำนะครับผมขออนุญาตไปก่อน นะครับนะใครสนใจก็ทักไลน์น้องมาได้อย่าลืมนะมีห้าสิบชุดเท่านั้นน้องบอกตามตรงถ้าไวได้ให้รีบซื้อเพราะว่าแบบเนี้ย มันหมดไวนะครับนะบอกตามตรงมันหมดไว ตอนน้องขายต้นละร้อยมีสองร้อยต้นน้องใช้เวลาไป ไม่ อาจวันหนึ่ง วันหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าแบบเนี้ยมันถูกมากพี่ว่า <laughs> มันจะหมดเร็วแค่ไหนนะครับนะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะสำหรับใครอยากทดลองเอาไปลองเลี้ยงลองอะไรก็ตามนะครับนะเป็นพี่ๆที่ที่มือใหม่เอาอ่าฝึกหัดอยากลองเลี้ยงดูยังไม่กล้าซื้อต้นใหญ่กลัวมันเน่ากลัวมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะสมที่จะเอาไป ลองเลี้ยงดูนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ